พี่น้อง ตอนนี้กำลังถ่ายเมาท์เวลลิงตันให้ชมค่ะ นี่คือเมาท์เวลลิงตันนะพี่น้อง ค่ะ ก็เป็นเมาท์ที่เป็นภูเขาไฟระเบิดจ้ะ ประมาณ 2,000 ปีที่แล้วนะคะ ตรงกลางของเขามันเมื่อก่อนนี่ก็เป็นสูงๆขึ้นไปเนาะ พอภูเขาไฟระเบิดนะ มันจะเป็นหลุมเบ้อเร่อเลยนะคะ เนี่ย ซูมให้ดูค่ะ เป็นหลุมเบ้อเร่อเลยนะคะ ถ้าเกิดเราขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะย่างขึ้นไปสิมีทางขึ้นไปอยู่เนาะสิมองจะเห็นหลุมเบ้อเร่อเลยนะคะ ตรงนั้นนะคะ ค่ะ สามารถขึ้นไปได้ไปปิกนิกนะคะ ไปออกกำลังกายนะคะ ค่ะ ไปชมวิว ขึ้นไปแล้วก็มองลงมานะคะ รอบๆของเมาท์เวลลิงตันก็คือหมู่บ้านนะคะ เรียกว่าสโตนฟิลด์นะคะ ค่ะ ก็จะมีหมู่บ้านขึ้นใหม่นะคะ ทั้งแบบปลูกเก่าแล้ว ตั้งประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ทยอยนะคะ ทยอยสร้างบ้านใหม่นะคะ รอบๆนะคะ ค่ะเขาตรงนี้นะคะจะมีหนองน้ำนะคะหนองสระตรงนี้นะคะ เขาเคยขุดนะคะ ขุดดินขึ้นมานะคะ นู่นกำลังก่อสร้างค่ะกำลังก่อสร้างเพิ่มนะคะ ทุกคนค่ะเขาก็ขุดดินขึ้นมานะคะ ที่เอาไปใส่ที่มันสูงแล้วก็ปลูกสร้างอาคารนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็กลายเป็นหนองน้ำนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นร้านค้านะคะ ร้านค้า แล้วตรงนี้นะคะก็เป็นบาร์นะคะ เป็นไหนคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ค่ะทุกคนแล้วก็มีร้านอันนี้คือคาเฟ่เมลบาร์นะคะและร้านอาหารChinese นะคะ ร้านซูชินะคะ ออกไปนู่นก็เป็นร้านค้านะคะ หลาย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 ร้าน ร้านอาหารก็หลายสัญชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น Warehouse นะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่า New World นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ มันจะเป็นทางลงไปถึงหมู่บ้านนะคะ ต้นไม้สวยๆเลยแหละ ต้นไม้ประดับแล้วก็มีทางลงนะคะ แต่เราจะไม่ลงไปหรอกโชว์ให้ดูเฉยๆในหมู่บ้านนี้มันก็จะมีทั้งบ้านเดี่ยว แล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็สวยสะอาดนะคะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะต่ำนะคะ ลึกลึกนะคะ ลึกแต่น้ำไม่ท่วมเพราะว่าวางระบบน้ำไว้อย่างดีนะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ อยากมาอยู่หมู่บ้านนี้นะคะ เขากำลังก่อสร้างนู่นอพาร์ตเมนต์ใหม่ๆกำลังขึ้นมานู่นฝั่งตรงข้ามนู้นค่ะ เขาทยอยสร้างอยู่ เพราะว่ายังไม่มีพื้นที่เหลือนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาชมแล้วก็มีคาเฟ่นะคะ อยู่ตรงกลางหมู่บ้านนะคะ มีคาเฟ่มีร้านอาหารค่ะ มีร้าน coffee นะคะ มีบาร์นะคะ สามารถผ่อนคลายได้นะคะ เช้าเย็นค่ะ เนี่ยกับวิวสวยๆ แล้วก็สามารถขึ้นไปชมวิวได้นะคะ ไปปิกนิกนะคะ เหมือนมีภูเขาเป็นของตัวเองเลยนะคะ ส่วนตัวนะคะทุกคนค่ะ เป็นภูเขาที่สงวนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดตลอดเวลานะคะ บ้านที่อยู่สูงๆตรงนั้นอ่ะ ก็จะเห็นวิวสวยๆเลยแหละ อยู่เนินนู้นนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ค่ะ พอขึ้นไปนี่มองอย่างนี้เหมือนไม่สูงแต่ขึ้นไปก็สูงนะคะ ทุกคนสามารถมองลงมาเห็นแบบเมืองออกแลนด์ได้หลายจุดนะคะ มองได้แบบ 360 องศานี่มองไปได้ไกลเลยนะ ค่ะฝั่งตรงข้ามเป็นทางนู้นก็จะเป็น New World Supermarket นะทุกคนนะ โอเค วันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ ซื้ออาหารไว้ที่ร้าน <laughs> ร้านคาเฟ่ซื้ออาหารเช้าไว้แล้วก็กาแฟนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย